เรื่องต่อไปครับสายต่อไป ต้น เดี๋ยวนะ ต้น
สวัสดีครับป๋าออส ครับ
เรื่องนี้เป็นประสบการณ์รุ่นพี่เกิดขึ้นที่นครราชสีมาหรือว่าโคราชบ้านค่านั่นเอง นะฮะ
ใช่ครับป๋าออส
อันนี้คือรุ่นพี่เล่าให้ฟังถูกไหมต้น
ใช่ครับรุ่นพี่ไปฟังมาอีกทีหนึ่งแล้วก็มาถ่ายทอดให้ฟัง
โอเคนะฮะ มา
ครับ
เรื่องราวมันเป็นยังไงคุณต้นเชิญฮะ
ครับก็สวัสดีป๋าออสพี่รถแอดเอ็มแอดน้องหลิวนะครับแล้วก็คุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวของรุ่นพี่คนหนึ่งที่ไปได้ยินให้ฟังเรื่องราวชวนขนหัวลุกขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับ
ฮะ
เกิดขึ้นเมื่อประมาณ 20 ปีที่ผ่านมาป๋าออสประมาณปี 2545 ก็ที่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดนครราชสีมา
ครับ
ก็คือ ชื่อตัวละครเนี่ยขออนุญาตใช้นามสมมุตินะครับเพราะว่าพี่เขาไม่ได้เองมา
ได้ ฮะ
ก็คือเรื่องมีอยู่ว่า ครอบครัวของลุงชัยเนี่ยแกก็มีอาชีพทำมีด ก็คือเป็นมีดทั่วๆไปอย่างเงี้ยนี่แหละครับป๋าออดก็คือครอบครัวแกก็จะอยู่ด้วยกันก็จะมีลุงชัยมีเมียแกแล้วก็มีลูกสาวอีกคนหนึ่ง
ฮะ ฮะ
ก็ชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยเขาก็จะรู้ๆกันอยู่ว่าถ้าเป็นเรื่องราวการตีมีดการทำดาบทำอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องยกให้ลุงชัยคนเนี้ยครับ
ฮะ
ก็เรียกได้ว่าเป็นมือหนึ่งใน หมู่บ้านนั้นเลยทีเดียว ทีนี้เนี่ยอยู่มาวันหนึ่งครับลุงชัยเนี่ยแกก็มีเพื่อนมาหาคนหนึ่งให้ชื่อว่าลุงแดง
ฮะ
ลุงแดงนี่แกอยู่ต่างอำเภอครับป้าออส
ครับ
แต่แกก็สนิทกับลุงชัยเนี่ยมาตั้งนานแล้วแต่ว่าพอเวลาทำงานหรือว่ามีครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยแกก็จะแยกย้ายไปอยู่ที่อื่นกัน
ฮะ
พอแกมาหาลุงชัยแกเจอหน้าเจออะไรเนี่ยแกก็ทักทายกันตามภาษาเพื่อนเก่าเพื่อนแก่ที่ไม่ได้เจอกันมาค่อนข้างนานนะฮะ
ฮะ
ก็พอหลังจากพูดคุยกันสักพักหนึ่งแล้วเนี่ย แกก็มีสิ่งสิ่งหนึ่งมาให้ลุงชัย สิ่งนั้นเนี่ยก็จะเป็นแท่งเหล็กป่ะ
ฮะ
เป็นแท่งเหล็กแท่งหนึ่งสี สีแบบค่อนข้างแบบขมุกขมัวแท่งหนึ่งอะ
อืม
แล้วก็บอกว่าอ้าวเนี่ย ก็ได้ยินฝีมือมาตั้งนานแล้วเนี่ย ตอนนี้มีเรื่องจะมาขอไหว้วานให้ช่วยหน่อยช่วยเอาเหล็กท่อนเนี้ย เปลี่ยนเป็นมีดดาบให้ข้าหน่อยได้ไหมเพื่อน
อืม
ก็พอพูดอย่างเงี้ยพอลุงชัยก็พอเห็นดังนั้นก็สงสัยอยู่นะครับเพราะว่ามันคือเหล็กอะไรทำไมสีมันแปลกๆอย่างเงี้ยแต่ก็
อืม ฮะ
ด้วยความที่เป็นเพื่อนกันก็เลยไม่ได้ขัดหรือว่าไม่ได้ถามอะไร
ฮะ
ก็รับมา แต่ถ้าจะขัดมันก็ดูกันอะไรอยู่ ก็ทางด้านลุงแดงเนี่ยพอได้ ชี้แจงวัตถุประสงค์แล้วก็พอได้สนทนาพอหอมปากหอมคอแล้วป้าออส
ฮะ
แกก็ เดินทางกลับวันนั้นเลย ก็พร้อมทั้งบอกว่าเนี่ยอีกสัก
ฮะ
3-4 วันเนี่ยเดี๋ยวจะมาเอาช่วงนี้ต้องรีบกลับไปไหนนานไม่ได้เลยเพราะว่าตายกันเยอะเหลือเกิน แล้วก็เลย บอกลุงชัยว่าเดี๋ยวประมาณอีกสัก 3-4 วันเนี่ยเดี๋ยวจะมาหาใหม่ก็เดี๋ยวจะมาเอามีดด้วย
ครับ
ก็ลุงแดงเนี่ยจากที่ลุงชัยแกเล่าให้ฟังเนี่ยนะป้าออดลักษณะนิสัยแกก็จะเป็นแบบว่าเหมือนประมาณว่าออกจะกินชอบกินเหล้าอ่ะขี้เมาหน่อยๆ
ครับ
แล้วก็เป็นคนชอบเล่นของก็คือแกเหมือนจะมีพวกคาถาอาคมติดตัวอยู่ไม่ใช่น้อยเลยฮะ
ครับ
ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างพอตัวเลยทีเดียว ทีนี้เนี่ยพอหลังจากที่ลุงแดงกลับไปแล้วเนี่ยลุงชัยแกก็ ใช้ชีวิตของแกตามปกติ แต่คืนนั้นป้าออที่นอนๆอยู่เนี่ยก็รู้สึกเหมือนได้ยินเสียงมีคนมาเดินอยู่บนบ้าน
อา
นอนอยู่ในมุ้งนอนอยู่กับเมียเนี่ยสักพักหนึ่งได้ยินเสียงเหมือนคนวิ่งอยู่รอบบ้านเลย
เออ
แกก็นอนฟังสักพักหนึ่งก็เงียบไป จนกระทั่ง แกฟังจนเสียงนั้นมันหายไปเนี่ยก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็เงียบไปก็พอ ตอนเช้าเนี่ยแกก็ตื่นมาเพื่อที่จะทำการตีมีดตีแรงแกตามปกตินะครับ
ครับ
ทีนี้เนี่ยป้าออดแกก็ แปลกใจว่าเอ๊ะทำไมเหล็ก อันเนี้ยมันรูปร่างแปลกๆแล้วทำไมตียากขึ้นรูปยากจังเลยแกก็พยายามตีต่อไป แต่ทีนี้เนี่ยพอแกบอกว่าตียังไงเนี่ยมันก็ไม่ได้รูปสักที
อา
มันก็จะเบี้ยวบ้างคดบ้างงอบ้างอะไรบ้างอะไรก็ไม่รู้ จนแกเริ่มแบบว่าเริ่ม เหนื่อยว่ะเอ้ยทำไมไม่เมื่อยก็คือตีอยู่แทบจะทั้งวันน่ะก็ไม่ได้รูปเลยนะป้าออด
เออ
ก็จนถึงช่วงบ่ายๆเนี่ยก็ลูกสาวเนี่ยก็ถือกับข้าวมาให้กิน
ครับ
พอเดินมาเนี่ยเหมือนเดินใกล้จะถึงแกเนี่ย ลูกสาวเนี่ยก็เหมือนสะดุดอะไรบางอย่างกับป้าออด
ครับ
กับข้าวเนี่ยหก เกลื่อนพื้นเลย พ่อก็หันไปถามว่าเอาอีหนูเป็นไรเดินใจลอยหรือไงเนี่ยข้าวปลาหกหมดแล้วอะไรประมาณเนี้ยนะครับ
เออ ครับๆ
ลูกสาวก็ทำหน้าซีดก็มองไปข้างหลังพ่อแต่ก็ไม่ได้พูดอะไร
ครับ
ก็รีบก้มลงเก็บข้าวที่กวาดที่หกอยู่แล้วก็รีบออกไป ทีนี้พอหลังจากตอนนั้นเสร็จเนี่ยคืนนั้นเนี่ย ลุงชัยแกก็เข้านอนแกก็รู้สึกเหมือน นอนไม่ค่อยหลับอะออสมันไม่เมื่อยปวดเนื้อปวดตัวยังไงก็ไม่รู้
ครับ อืม
แล้วตอนแกนอนเนี่ยแกก็ฝันว่าขณะที่แกกำลังตีมีดอยู่เนี่ย ก็เหมือนมีใครเดินผ่านไปผ่านมารอบๆที่บริเวณที่แกตีมีดอยู่
ครับ
พอจังหวะที่แกเงยหน้าหันไปมองป้าออส เห็นเป็นคนที่ตัวอยู่ในผ้าดิบอะคือเหมือนโดนห่ออยู่ป้าออส
โอ๊ย โอ๊ยครับ
เดินเหมือนหาอะไรบางอย่างอยู่สักพักหนึ่งเนี่ย เดินวนอยู่อย่างนั้นลุงชัยเห็นแกก็ตกใจเลยอุ้ย นี่มัน เหมือนศพเลยอะ แกก็ นึกตื่นขึ้นมาแกก็นึกว่าฝันอะไรวะ ทีนี้พอ
อืม
ตื่นมาแกก็นอนต่อก็ไม่ได้แล้วทีนี้พอตอนเช้าเนี่ยแกก็ตื่นขึ้นมาตีมีดของแกปกติ
ครับ
คราวนี้เนี่ยแกก็นึกในใจว่ายังไงเนี่ย คราวนี้ต้อง ตีให้ได้มันจะยากสักแค่ไหนเชียวนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แกก็ทำแบบเดิมต่อก็คือขึ้นรูปอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
แต่ว่าก็ตียากจริงๆคือ มันแปลกแล้วอะคือยังไงก็ตีไม่ได้เนี่ย
อืม
พอตีไปอีกสักพักเนี่ยก็รู้สึกว่าทำไมเหมือนตามันเหมือนจะแบบผ้าๆมัวๆแล้วก็ รู้สึกหนักหลังหนักเมื่อยแขนปวดขาอะไรประมาณนี้ป่ะออสั
คร บๆ
จังหวะนั้นเองเนี่ยก็มีเสียงกรี๊ดมาจากลูกสาวที่กำลังจะเดินเอาข้าวมาให้พ่อเนี่ย
ครับๆ
ลุงชายแกก็หันไปดูว่าเอ้ยลูกเป็นอะไรวะ พอลูกแกกรี๊ดปุ๊บเนี่ยแล้วเหมือนแบบหลุดไปพักนึงอะทีนี้เนี่ยพอลูกแกได้สติเนี่ยแกก็เล่าให้ฟังว่าที่เห็นเนี่ย เห็นเหมือนมีคนประมาณ 3-4 คนป่ะออส
ครับ
ยืนอยู่ตรงรอบบริเวณตัวลุงชัยเนี่ยรอบบริเวณตัวพ่อเขาเนี่ย
อืมๆ
คนหนึ่งเอามือปิดตา
ปิดตาพ่อ
อีกคนหนึ่งใช่อีกคนหนึ่งเกาะอยู่ที่หลัง
ครับ เออ
ดึงแขนพ่ออยู่คือเหมือนแบบ
รั้งไว้ไม่ให้ตีเออ
ยื้อยุดฉุดกระชากอยู่ ใช่ปะป๋าคือล้างไว้ไม่ให้ตีอ่ะ
เออ
ลุงชัยนี่ไม่รู้ตัวเลยว่าอ่ะมีอะไรอย่างนั้นอยู่
ครับ
แล้วที่สำคัญป๋าทุกคนเนี่ยเป็นสภาพเหมือนศพเลยอ่ะ
อืม
คือมีน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองเนี่ยไหลออกมาตามเนื้อตามตัวเนี่ยบางคนก็
อืม อืม
สภาพเน่าเฟะใบหน้านี่ก็เละ ตาลึกโบอะไรอยู่อย่างเงี้ยป๋าออดก็ดึงแขนพ่อดึงอะไรอยู่อย่างนั้นนะครับ
ครับ ครับ
จนทีเนี้ยพอ ลุงชัยเนี่ยพอได้ยินลูกสาวเล่ามาแบบนั้นเนี่ยแกก็ไม่เชื่อ
ครับ
แกบอกว่าเฮ้ยตาฝาดหรือเปล่าหรือว่าดูหนังดูละครอะไรมากไปหรือเปล่าเนี่ย
เออ
ก็เลยเรียกให้เมียแกเนี่ยมาดูลูกหน่อย
เออ
พอหลังจากที่กินข้าวเสร็จเนี่ยแกก็มาตีดาบไปได้สักพักหนึ่งเนี่ยคราวนี้รู้สึกเจ็บๆหน้าอก ก็เลยเลิกตีมีดเร็วหน่อยวันนั้นก็คือแกก็จะนอนหัวค่ำ
ครับ
พอนอนหัวค่ำเสร็จปุ๊บป่าออสพอนอนไปสักพักหนึ่งก็ประมาณ 5 ทุ่มเที่ยงคืน
ครับ
แกก็หลับ พอหลับไปทีเนี้ยแกก็รู้สึกเหมือน ไม่ค่อยสบายตัวมันรู้สึกเจ็บๆหน้าอกเจ็บคอคืออาการเหมือนคนจะไม่สบายอะป่าออส
ครับ
ทีเนี้ยแกก็สะดุ้งตื่น ป่าออสพอลืมตาขึ้นมาสิ่งที่เห็นคืออะไรรู้ไหมครับ
ครับ
สิ่งที่เห็นป่าออส ลืมตามาเนี่ยเห็นเป็นผู้หญิงเนี่ยยืนเหยียบอยู่บนหน้าอกแก
เออ
เป็นผีผู้หญิงเนี่ยยืนเหยียบอยู่บนหน้าอกแก
ครับ
พอแกเห็นอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยแกก็จะหันไปทางซ้ายเนี่ยก็เห็นเป็นผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย นั่งทับแขนแกอยู่
ครับ
หันไปทางขวาเนี่ยก็เห็นเป็นอีกเป็นเหมือนคนแก่ๆตาแดงก่ำเลยนั่งทับแขนแกอยู่คือตอนเนี้ย แกเหมือนแบบว่ามีผีเนี่ยมานั่งทับแขนแล้วก็ยืนเหยียบหน้าอกแล้วก็มองมาที่แกตาออส
อา
แล้วทีเนี้ยขณะที่กำลังยืนตกใจอย่างสุดขีดอยู่นั้นนะครับ
ครับ
ผีผู้หญิงที่ยืนเหยียบหน้าอกอยู่นะก็ค่อยยื่นมือลงมาป่าออสมาล้วงไปในปากแก
ครับ อืม
พอสักพักหนึ่งแกบอกว่าแกรู้สึกแบบว่าอยากอาเจียนอะ
ครับ
แล้วแกก็อาเจียนออกมาเป็นเลือด
เออ
คือลักษณะคล้ายๆเหมือนกับอักเลือดอะป่ะออส
ครับ
เป็นสีเหมือนแบบว่าช้ำเลือดช้ำหนองสีมันก็จะคล้ายๆแบบ เป็นสีสนิมสีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ทีนี้เนี่ยแกบอกว่าพอแกจะหันไปเรียกเมียเนี่ยแกก็ ทำไม่ได้เลยเพราะว่า ไอ้ผู้หญิงคนนั้นน่ะล้วงปากแกอยู่ล้วงเข้าไปข้างในแกอยู่อะ
ครับ
พอสักพักเนี่ยก็ได้ยินเสียงลูกสาวที่นอนอยู่มุ้งนึงอะลุกขึ้นมาดู พอเดินมาใกล้ๆปุ๊บ ไอ้ผีที่ยืนเหยียบยืนอะไรเนี่ยป้าออสมันหายไปหมดเลย
ครับ ครับ
ก็เป็นลูกสาวเนี่ยที่ตื่นลุกขึ้นมาดูเพราะได้ยินเสียงเหมือนคนเดินไปเดินมาอยู่บริเวณบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
แล้วส่วนข้างล่างเนี่ย ได้ยินเสียงเหมือนคนกำลังตีเหล็กหรือว่าตีมีดอะไรอยู่อย่างเงี้ยป้าออส
ครับ
ลูกสาวก็เลยจะลุกมาดูว่าเอ้ย พ่ออยู่หรือเปล่าเนี่ย ไปทำอะไรดึกๆดื่นๆข้างล่างเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้เนี่ยพอเดินมาเปิดมุ้งพ่อแล้วก็เห็นพ่อเนี่ยอาเจียนเป็นเลือดก็เลยรีบปลุกแม่
ครับ
จากที่ตอนแรกเข้าใจว่าแม่หลับอยู่ป่ะออสปรากฏว่าพอไปปลุกแม่เนี่ยปรากฏว่าแม่นอนน้ำตาไหลอยู่ แม่บอกว่า แม่ก็นอนที่แม่นอนเนี่ยแม่ไม่ได้หลับ แม่ได้ยินแล้วตอนที่พ่อไอเหมือนจะอาเจียนอ่ะทีนี้เนี่ยป้าออสพอจะหันมาดูเนี่ย
เออ
สิ่งที่แม่เห็นคือแม่เห็นเป็นคนแก่ๆเนี่ยนั่งมองแม่อยู่
คือเหมือนห้ามไม่ให้ช่วยอะไรอย่างงี้เหรอ
ใช่ป้าออสคือนั่งบังนั่งอะไรอยู่อ่ะ
โฮ้ย ครับ
ขนลุกแล้วก็มีเหมือนเป็นนั่งกั้นห้ามคือไม่ให้แม่ไปช่วยไปอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็บอกว่าช็อกจนร้องไม่ออก
แสดงว่าแม่ก็เห็นทุกดวงวิญญาณที่กำลังทำร้ายพ่ออยู่ถูกไหม
ใช่ป้าออส
โอ้เชี่ยโคตร
ทีนี้เนี่ยพอเห็นอย่างนั้นปุ๊บ ไอ้น้องเนี่ยก็รีบเข้ามาดูพ่อแล้วก็หาอะไรมาเช็ดทำความสะอาดไอ้ตรงบริเวณที่พ่ออาเจียนออกมาเนี่ยป้าออส
ครับ ครับ
ทีนี้เนี่ยทั้งสามคนพ่อแม่ลูกเนี่ยคือไม่รู้แล้วว่าเจออะไรมาจากไหน
เออ
ก็เลยไปสวดมนต์ไหว้พระกัน จนสักพักหนึ่งอะบอสก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนเนี่ยกำลังตีมีดอยู่ข้างล่างอีก
เออ
คราวนี้ลุงชัยก็เลยลุกขึ้นไปดูป้าออส สิ่งที่เห็นคือข้างล่างเนี่ยแกบอกว่ามีคนเดินอยู่เต็มไปหมดเลย
โอ๊ยขนลุก
เดินไปเดินมาเดินไปเดินมา
ครับ
ที่สำคัญคือทุกๆคนที่เดินเนี่ยป้าออสเหมือนเดินอยู่ในผ้าห่อศพอะเป็นผ้าแบบเอาผ้าห่อไว้อะแต่เดินอยู่ข้างล่างเนี่ย
โอ๊ย เออ
เกือบ10 คนน่ะ
ครับ
พอเห็นแบบนั้นปุ๊บ ก็ รีบจะเดินมาบอก จะเดินมาบอกเมียกับลูกเนี่ย
ครับ
พอหันมาเนี่ยปรากฏว่าเจออีกแล้ว เจอผีมายืนดักอีก2 ตัวอีกแล้วมายืนดักไว้ไม่ให้ไป
ครับ
ซึ่งคราวนี้ลุงชัยบอกว่าทำอะไรไม่ถูกแล้วคือ กลัวตายอะตอนนั้นเนี่ย
ครับ
แต่ทีเนี้ยก็ไปเห็นเมียกับลูกอะนั่งตัวสั่นอยู่ตรงหน้าเลย พอสักพักหนึ่งเนี่ยป้าออส สิ่งที่แกได้ยินคือได้ยินเสียงแบบเสียงแผลผ้าๆบอกมาว่า
ครับ
เลิกทำซะ มึงเลิกทำซะพูดอย่างเงี้ยป้าออส
เออ
พอได้ลุงชัยได้ยินแบบนั้นปุ๊บก็งงว่าเลิกทำอะไรวะคือด้วยความที่กำลังตกใจคือทำอะไรไม่ถูกอะกลัวก็กลัว
เออ ครับ ครับ
จังหวะเหมือนจังหวะโลกป้าออสจังหวะนั้น ไก่ขันมาพอดี
โอ้เช้าเลยเหรอ
ใช่คือเหมือนคือ ที่เจอกันมานั่นคือเนี่ยจนเช้าอ่ะคือได้ยินเป็นเสียงไก่ขันปุ๊บปรากฏว่าป้าออสไอ้ทั้งหมดเนี่ยอันตรธานหายไปหมดเลย
เออ ครับ
พอจนถึงเวลาเช้าเนี่ยทั้งสามคนเนี่ยก็มานั่งคุยถึงเหตุการณ์ทั้งหมดที่เจอเนี่ยว่ามันคืออะไร
เออ
แล้วพอ หลังจากนั้นเนี่ยก็เลยคิดว่าจะต้องไปหาหลวงพ่อที่วัดซะหน่อยแหละคือเจออะไรแปลกๆเนี่ยมันไม่ดีแหละ
อา อาๆ ครับ ครับ
ปรากฏว่าป้าออสพอถึงจังหวะนั้นเนี่ยปุ๊บก็พากันไปหาพระหาอะไรอย่างเงี้ยก็เล่าเหตุการณ์ให้พระฟัง หลวงพ่อที่วัดเนี่ยทักเลยว่า ไปเอาอะไรใครเข้ามาหรือเปล่าโยม
ครับ
หลวงพ่อทักอย่างนี้เลย ลุงก็บอกว่า ผมก็ไม่ได้เอาอะไรนะครับวันๆก็ตีแต่ดาบทำแต่มีดอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้ไปอะไรกับใครเลย
ครับ
หลวงพ่อก็บอกว่า กลับไปนึกดูดีๆว่าเอาอะไรของใครเขามาหรือเปล่า
เออ
ไม่ใช่กิจของสงฆ์หลวงพ่อบอกอย่างเงี้ยเปล่า
อาครับๆๆ
พอบอกอย่างนี้เสร็จปุ๊บลุงชัยทั้งเมียทั้งลูกเนี่ยก็งงแกก็ กลับมาบ้านแล้วก็มานั่งนึกว่าไปทำอะไรมาหรือเปล่าว่าอะไรอย่างเงี้ย
เออไปเอาของใครมาไปอะไรเออ
ใช่ ทีนี้เปล่าปรากฏว่า บ่ายๆวันนั้นเองเนี่ยปรากฏว่า <coughs> ลุงแดงแกมาพอดีเลย
ครับ
มันก็เหตุการณ์ก็ผ่านไปประมาณ 3-4 วันลุงที่เหมือนที่ลุงแดงแกนัดไว้เนี่ย
ครับ
แกก็บอกว่าแกจะมาเอามีดตีเสร็จหรือยังเพื่อนอะไรประมาณเนี้ยก็มาถึงมา ถามไถ่อะไรกันไปเห็นหน้าลุงชัยเนี่ย
อืม
กับที่บ้านเนี่ยไม่ค่อยดีแล้ววันนี้เนี่ยเหมือนจะไม่ได้ตีมีดเลย
อืม อืม
แกก็ถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ลุงชัยแกก็ไม่รู้นึกยังไงนึกไปนึกมาเนี่ยแกก็ถามว่าเฮ้ย แดง กูถามมึงจริงเหอะ ไอ้เหล็กที่เอามาให้ตีอ่ะ
อืม
แปลมาจากไหนวะ ลุงแดงตอนแรกแกก็อึกอักอึกอักแกก็ไม่ยอมบอกจะไม่พูดนี้พอลุงชัยเค้นถามหนักเข้าแล้วก็เล่าเหตุการณ์เล่าอะไร
อืม ครับ เออ
ให้ฟังเนี่ยลุงแดงแกก็ยอมบอกป้าออส ก็คือปกติเนี่ยลุงแดงเนี่ยแกก็จะเป็นคนชอบเล่นของ
ครับ
แล้วไอ้ของที่แกเก็บสะสมไว้เนี่ยป้าออส แกเก็บเป็นตะปูที่ใช้ตอกฝาโลงเนี่ย
ตะปูโลงผีอะนะเออ
ใช่ครับเก็บสะสมไว้คือแกเนี่ยเป็นสัปเหร่อ
เออ ครับ
แล้วทีเนี้ยพอแกทำงานทำอะไรไปเรื่อยๆเนี่ยพอบริเวณวัดใกล้เคียงเนี่ย เห็นว่ามีงานศพมีอะไรอย่างเงี้ยก็จะให้แกไปช่วยซะเป็นส่วนใหญ่
เออ ครับ
แกก็เลยมีความคิดว่าเท่าตะปูตอกฝาโลงมาทำมีดเนี่ยมันน่าจะขลังแน่นอน
ครับ ครับ
โดยที่แกก็ลืมนึกไปว่า คนอื่นเนี่ยอาจจะไม่ได้มีวิชาอาคมเหมือนแก
อืม
ซะทุกคน แกก็เลยเก็บสะสมไอ้ตะปูที่ ตอกฝาโลงเนี่ยป้าออดและแกก็เอามาหลอม
ครับ
และหลอมให้ จนได้มาเป็นเหล็กเป็นแท่งหนึ่งอะป้าออด
เออ
ที่ยาวและใหญ่พอที่จะไปตีเป็นมีดได้อะ
เออๆ
แกก็เลยคิดถึงลุงชัยเอ้ยมีเพื่อนอยู่นี่หว่าก็เลย ไปหาลุงชัยดีกว่าเอาไอ้เนี่ยตะปูที่หลอมจากตะปูตอกฝาโลงเดี๋ยวให้ลุงชัยตีดีกว่า
ครับ
ซึ่งพอแกไปให้ลุงชัยปุ๊บพอลุงชัยรู้แบบนั้นเนี่ยลุงชัยก็โอ้โหกูว่าแล้ว
อืม
คือโดนกันทั้งลูกทั้งเมียเลยถึงว่าดิทำไมใช่ป่ะคือทำไมอยู่ดีๆเนี่ย
ทั้งบ้านเลย
ผีมาจากไหนอยู่ดีมาเหยียบอกมานั่งทับขามาปิดตามาล้วงปากล้วงอะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วมาทุ
แกก็เลย
กประเภทเลยเพราะว่าเจ้าของโรงเจ้าของตะปูอะนะ
ครับ ใช่ป่ะ
โอ้
คือแบบ มาจัดเต็มลุงชัยแกเลยอ่ะพอลุงแดงแกได้ยินได้ฟังแบบนั้นแล้วปุ๊บเนี่ย
ครับ
แกก็บอกว่าเฮ้ย ทำให้หน่อยไม่ได้เหรอวะลุงชัยบอกทำบ้าอะไรถ้ากูทำต่อไปอีกกว่านี้กูคงตายแล้วล่ะเนี่ยโดนจน
เออ เออ
หมดเป็นเลือดจนกระอักเลือดจนอะไร
ครับ
อย่างนี้เนี่ยลูกสาวก็เห็นเมียก็เห็นตอนแรกเข้าใจว่าเห็นแค่คนเดียว
เออ ครับ
ก็คือพอหลังจากนั้นเนี่ยลุงชายแกก็ปฏิเสธแกก็ไม่ยอมทำแกก็ คะยั้นคะยอให้ลุงแดงเนี่ยเอาเหล็กมึงกลับไปเถอะไปให้ใครทำหรือว่าเอาไปที่ไหนก็ได้แต่ไม่เอาแล้วอะไรอย่างเงี้ยลุงชายแกก็แนะนำหรือถ้าไม่งั้นอ่ะ
เออ เออ
เอาไปฝังคืนหรือเอาไปไว้ที่ไหนก็ได้เพราะว่า
เออ
เมื่อเช้าเมื่อคืนเนี้ยมันมีเขามาบอกว่าไม่ให้ทำเลิกทำซะอะไรอย่างเงี้ย
เออ ครับครับ
ครับก็พอหลังจากนั้นเนี่ยลุงแดงเนี่ยแกก็หน้าซีดไปเลยป้าออดแล้วแกก็เอาเหล็ก
เออ
ไอ้แท่งนี้เนี่ยกลับไป พอเอากลับไปหลังจากนั้นเนี่ยประมาณ 2-3 เดือนป้าออด ลุงชายแกก็ได้ข่าว ว่า ลุงแดงเนี่ย คือก่อนที่เอากลับตอนที่เอากลับไปเนี่ยคือแกก็แนะนำว่าให้ลุงแดงเนี่ยเอาไปฝังหรือว่าเอาไปทำพิธีเอาไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ซึ่งแกก็ไม่รู้ว่าเพื่อนแกเนี่ยเอาไปทำพิธีหรือว่าไปอะไรอย่างนั้นจริงหรือเปล่า
อืม
แต่แกมาได้ข่าวลุงแดงทีนึงเนี่ยก็คือเหมือนปรากฏว่าแกเสียสติไปแล้วป้าออด
อ๋อ
คือเป็นแบบว่า อารมณ์ประมาณว่าจากที่เป็นสัปเหร่ออยู่ดีเนี่ยคราวเนี้ย เวลาเดินไปไหนมาไหนเนี่ยไปบ้านใครเนี่ยเห็นว่าบ้านใครมีตะปูเนี่ยแกก็จะ เอาค้อนเอาอะไรไปงัดงัดงัดมาตลอดเลยป่ะคือเหมือนหลอนไปแล้วอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
นั่นแหละครับเหมือนมันฝังใจไปแล้วฮะเนี่ยแหละครับป้าออดเรื่องราวทั้งหมดก็มีประมาณนี้ครับพี่เล่าให้ฟังมาอีกทีหนึ่ง
อืม โอ๊ยน่ากลัว คือ คือป่านั่งฟังอยู่เนี่ยต้น
ครับ
เรามาช่วยกันเติมเต็มกันหน่อยดีกว่า
ครับป้าออด
ถ้า คืออย่างเงี้ย ตะปูตอกโลงผีเนี่ย
ครับ ครับ
ลุงชัยแกก็ตีเหล็กตีตีตีไปทีเนี้ย
ครับ
ป๋านั่งคิดอยู่ฟังตามฟังไว้แล้วก็นั่งคิดตามว่าเฮ้ยทำไม
ครับ
ดวงวิญญาณเหล่านี้ถึงไม่อยากให้ตีเป็นมีดไม่อยากให้เอาตะปูนี้มาตีเป็นมีดต้นคิดว่าไง
นั่นที่พอคือผมคิดว่า จากดวงวิญญาณที่ตายไปคืออย่างน้อยๆร่างเขาอาจจะไม่เหลืออยู่แล้วอะไร
อืม
อีกอย่างเงี้ยไอสิ่งรอบข้างที่แบบว่าที่ เป็นสิ่งสุดท้ายของเขาอะ พวกโลงพวกเถ้ากระดูกพวกอะไรอย่างเงี้ย ผมคิดว่าเขาก็อาจจะแบบว่า อาจจะอยากให้มันตายไปพร้อมเขาเลยหรือเปล่าหรืออะไรประมาณเนี้ย
หรือ
ปะตอด
ดวงวิญญาณเหล่านั้นเนี่ยเขากลัวว่าเขาจะถูกจองจำอยู่ในดาบเปล่า
อ่า เออใช่ป่ะออสเออเออใช่ใช่อันนี้ก็มีส่วนป่ะออสใช่ครับ
ถูกไหม เพราะว่า ลุงแดงเนี่ยพอตีเป็นดาบเสร็จแล้วแกน่าจะเอาไปทำอะไรต่ออะ
ครับ ใช้
ไปใช้อะ
ครับ
ถูกไหม เออ
เออเออใช่ป่ะออสใช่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 แล้วซึ่งถ้าเอาไปใช้เนี่ย แน่นอนล่ะพวกดวงวิญญาณที่อยู่ในเนี้ยไม่สงบสุขแน่
มันก็คือ ใช่ ใช่ไง เขาก็เลยแบบเหมือนรวมพลังกันเนาะที่จะขัดขวาง
ๆครับ ครับ
ไม่ให้ลุงชัยเนี่ย
ครับ
ไม่ให้ลุงชัยตีดาบได้ใช่
ทำได้สำเร็จ
แล้วสุดท้ายมันก็ย้อนกลับไปหาลุงแดงเองที่แบบ
ครับ ครับ
คืออารมณ์นะ
เป็นบ้าไปเลยป่ะออส
เออใช่ อารมณ์อะคุณต้นมึงยังพยายามอีกเหรอสมมุติว่าลุงชัย
ครับ อ่า
คืนแล้วลุงแดงเอาไปให้ช่างตีดาบคนอื่นทำอะมึงยังพยายามอีกเหรอมึงยังพยายามอีกเหรออย่างเงี้ย
ครับ ครับใช่
ที่จะจองจำกูที่จะให้พวกกูไปเป็นเครื่องมือ ผูกเวรผูกกรรมอะไรอย่างเงี้ยนะป๋าคิดนะ
เออ ครับผม
เออ
อ่าน่าจะเป็นอย่างนั้นด้วยป่ะออส
อืมๆๆเออ
ซึ่ง ลูกสาวก็เห็นใครก็เห็นลูกสาวบอกว่า
ใช่ เห็นทั้งบ้านน่ะ
ที่หนูเห็นที่เดิน มาแล้วชามข้าวตกอะเห็นว่ามีคนปิดตาพ่ออยู่ทำให้ตีผิดมั่งตีถูกมั่งอะไรมั่งอะไรอย่างเงี้ย
เออ ซึ่ง
ก็หลังดึงแขน
ลุงชัยแกก็ไม่เฉลียวใจนะด้วยประสบการณ์ของการตีดาบแกก็ไม่ได้คิดอะนะ
ใช่แต่ออด
เออ
ครับ
ว่า แหม่
คือด้วยความที่อาจจะเป็นเพื่อนกันด้วยเปล่าอ่ะเพื่อนมาไหว้วานอ่ะเอาเนอะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่คิดหรอกว่ามันจะมาจากไอ้ตรงเนี้ย
เออ อืม
แต่ว่าคนดีๆใครก็จะคิดที่จะไปเอามาทำล่ะใช่ไหม
อืม <chuckles> ไม่แน่ใจแต่พี่พัดหมอผีเขาก็อาจจะทำนะเห็น
อ๋อ
เห็น
อ๋ออ๋ออ๋อครับครับครับก็คือถ้าเป็น
พี่พัดหมอผี แต่ว่าของเหล่านี้จริงๆแล้วอะเอามาทำได้นะแต่ว่ามันต้องบริสุทธิ์ใจแล้วก็
<laughs> ก็ ครับ ครับ
พิธีในการขอในการ
อ่า
อะไรต่างๆมันต้องครบถ้วนน่ะ แล้วไม่ใช่เอาเขา
ครับก็คือถ้าเป็นสายขาวอะป่าออส
เออ
เนาะ
ไม่ใช่เอาเขามาจองจำอะนะ มันก็พอเป็นไปได้เอามาเพื่อช่วยเหลือคนมาทำมีดหมออย่างเงี้ยมันก็อาจจะเป็นไปได้เพื่อมา
ครับใช่ อ่า อ่าใช่ครับ
ช่วยเหลือสงเคราะห์คนแล้วเราก็ได้บุญไปปรับภพภูมิไปอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่า อ่า ครับ ครับมารักษามาอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นอันนี้คงเป็นสายดำแหละเลยไอ้เจ้าของพวกจิตดวงวิญญาณเลยไม่ค่อยแอะใจนี่
แต่ อืม เออ ครับๆเออ
ครับเนี่ยครับป่าออส เป็นเรื่องที่ได้ยินได้ฟังมา
น่ากลัวน่ากลัวชอบๆๆๆๆ
ครับโหดมาก
คนตีมีดนะ
ครับป่าออส ครับผม
โอเคครับผมต้นนิวคาสเซิลนะครับสวัสดีครับต้น
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนะฮะ